I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
ขอ ต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไม่ต้องมีกรรมการธนันท์ชัย
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
ดวลกำปั้นจอมโวกติกาพิเศษ
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
ใครน็อกรับเงิน ไปเลยตายไม่เอาความ
Take me for granted and you know I'm leaving.
ก่อนจะไปชม คลิปกันช่วย กดไลค์กดแชร์
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลัง
I could take this crowd from seeing to believing.
ใจให้กับช่อง ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit.
ขอบคุณ ผู้สนับสนุนช่อง
So sharp, so freezing, so cold,
@pk24 ครบจบทุกความมัน
cold frostbite they feeling.
พักยก 24
I could tear you apart or I could
ถือเป็นคู่มวยที่สร้างความสนใจในบ้านเราสำหรับการเจอกันของธนันท์ชัย จรูญภักดิ์รองแชมป์โลกอันดับ 8 WBC รุ่นฟลายเวทกับจอมโว ก.ศักดิ์ลำพูนรองแชมป์โลกอันดับ 8 WBA รุ่นเดียวกันที่มีเดิมพันเป็นเงินสด 1 ล้านบาท โดยคู่มวยนี้จะเป็นการชกไฟต์พิเศษกำหนด 12 ยก ยกละ 3 นาทีในพิกัด 112 ปอนด์ไม่มีการตัดสินด้วยคะแนน นับเฉพาะการชนะด้วยการน็อกเท่านั้น ถือเป็นศึกสายเลือดคู่ dream fight ที่แฟนมวยชาวไทยรอคอยระหว่าง 2 นักชกต่างค่ายต่างสาย ซึ่งต่างก็เป็นนักชกแถวหน้าของเมืองไทยในรุ่น 112 ปอนด์ทั้งคู่โดยจะมีการวางเดิมพันข้างละ 500,000 บาท ใครชนะน็อกได้จะกินเงินเดิมพันไปเลย 1 ล้านบาท และจะไม่มีการบันทึกผลแพ้ชนะในสถิติการชกอย่างเป็นทางการของนักมวยทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะชกกันครบ 12 ยก หรือว่ามีใครน็อกขึ้นมา ถือว่าเป็นอันรู้กันระหว่างสองค่ายและแฟนมวยที่ได้ชมการชก ซึ่งศึกครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศทูปะเตมี ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสด ทางด้านทวีสินผู้จัดการของจอมโวกล่าวแถลงว่าตนรู้สึกดีใจที่การชกไฟต์นี้เกิดเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะแฟนมวยเรียกร้องกันมาอย่างมากมาย เมื่อเจรจากันลงตัว แฟนมวยก็ได้ชมไฟต์ในฝันสมดังใจ ปรารถนาต้องขอขอบคุณทางเสี่ยหุยด้วยที่ทำให้การชกไฟต์นี้เกิดขึ้นมา ถือเป็นคู่มวยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย แฟนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ